ปะยางครับ 4952ครับ Honda อะไรวะ Honda 7ของรถอายุ40กว่าสาวสวย49 Honda 7ครับปะแบบจิ้ม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ ถ้าทากาวดีก็อยู่ครับ ต้องทากาวให้มันดีๆหน่อย ทากาวให้มันทิ้งไว้สักหน่อยก็อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเราถอดออกยางมันเก่าแล้วถ้าถอดอาจจะเละเลยยางมันเก่า แต่เราถอดออกยางมันจะเละครับ ถอดได้อยู่แต่ถอดแล้วยางมันจะเละมันก็เลยไม่ดี ให้ดูก่อนถ้าไม่อยู่ก็ตัวใครตัวมัน โอเคครับปะยางครับ งานง่ายๆแต่บางครั้งก็ไม่ง่ายหรอก วน